วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกที่นายกรัฐมนตรีเข้าปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ นอกจากจะมีการประชุมจัดตั้งศูนย์อำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเป็นการเร่งด่วนแล้ว แล้วก็มีมาตรการคร่าวๆออกมาเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ยังแวะชมรังนกกระจอก ซึ่งเป็นห้องทำงานของสื่อนะคะ แล้วก็นำอาหารมาจัดเลี้ยงให้กับสื่อมวลชนด้วยค่ะ ไปดูบรรยากาศกันนะคะ ช่วงที่นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรพร้อมด้วยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะช่วงที่เดินลงมาจากตึกไทยคู่ฟ้านะคะเพื่อจะไปยังห้องปฏิบัติการสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลหรือว่าเราจะเรียกกันว่ารังนกกระจอกนะคะ
ครับ
ก็ไปทั้ง3ห้องแล้วก็สอบถามถึงความเป็นอยู่สอบถามที่มาที่ไป
อา
ของห้องทำงานของสื่อทั้งหมดนะว่าเป็นยังไงนะคะหลังจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็เชิญชวนสื่อมวลชนไปรับประทานอาหารค่ะซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่มักจะนำมาจัดเลี้ยงที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นเจ้าประจำของพรรคนะคะอันนี้เข้าไปดูในรังนกกระจอกในห้องสื่อก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวก็เชิญสื่อไปทานอาหารร่วมกันพูดคุยกันนะคะนอกจากก๋วยเตี๋ยวที่วันนี้นำไปจัดเลี้ยงแล้วก็มีไอศครีมด้วยนะคะส่วนใหญ่ก็บอกว่านำมาจัดเลี้ยงในช่วงงานสำคัญนายกรัฐมนตรียังบอกด้วยว่าวันนี้รู้สึกดีที่ผู้สื่อข่าวพามาทัวร์ทำเนียบรัฐบาลนะคะไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ครับ
บ้านไหนฮะ อยู่ดอนเมือง ดอนเมือง ดอนเมืองครับ สวัสดีครับ แล้วมีอะไรอีกมีสองร้านไอติมค่ะไอติมค่ะ เฮ้ยชอบจังเลยวันนี้นักข่าวพาทัวร์ โอเค ไปทานข้าวกันต่อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะยินดีมากๆเดี๋ยวจะวันหลัง จะเลือกเจ้าที่ตัวเองชอบมาอีกคือพอจะซื้อเป็นถัง เวลาไปที่บ้านจัดงานวันเกิดอะไรเงี้ยจะเหมาสองถัง
มันไม่ค่อยหวานค่ะ มันมันอร่อยดี
อ๋อตอนแรกอีกนึกว่าอีกร้านนึงอ๋อแต่ร้านที่ปอชอบใช่ไหม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมดแล้ว
ขณะที่เมื่อช่วงเช้านะคะนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสเข้าเฝ้าถวายเครื่องสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและสมเด็จพระมหาธีรวงศ์ณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามรวมทั้งวางพวงมาลัยถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถือว่าเป็นการเข้าเฝ้าก่อนเดินทางเข้าปฏิบัติงานวันแรกที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะของนายกรัฐมนตรี